แต่ก่อนยายเย็บผ้า ตอนนี้เปลี่ยนมาขายเฟอร์นิเจอร์ เพราะว่าตอนนี้มีคนสั่งทางออนไลน์ ทำให้ผ้าของยายไม่ได้ขาย ยายเลยเปลี่ยนมาขายเฟอร์นิเจอร์ เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมาดูเฟอร์นิเจอร์เอง
แม่เป็นลูกจ้างอยู่ตี่โรงเรียนวัดบ้านใหม่ครับ การรับราชการมีสวัสดิการด้านการศึกษารึบุตร มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลรึป้อแม่และทุกคนในครอบครัว ส่วนการเป็นลูกจ้างของโรงเรียนวัดบ่มีสวัสดิการอะหยังเลยแม้แต่อย่างเดียว
ค่ะสำหรับอาชีพเดิมนะคะ คือเป็นลูกจ้างแล้วก็เป็นแม่ค้านะคะ สาเหตุที่เปลี่ยนอาชีพจากเดิมจากที่เป็นลูกจ้างแล้วก็เป็นแม่ค้า เพราะว่าสภาพปัญหาของเศรษฐกิจ และคิดว่าความมั่นคงของชีวิตอ่ะควรจะเป็นอาชีพที่มีเงินเดือนประจำ เพราะว่าเงินเดือนประจำเนี่ยจะสามารถทำให้เราสามารถดำรงชีพได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงเปลี่ยนจากอาชีพลูกจ้างแล้วก็แม่ค้าเนี่ยมาเป็นสอบข้าราชการครูนะคะ ซึ่งข้าราชการครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติและค่อนข้างที่จะมั่นคง สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข มีรายได้ที่แน่นอน แล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัว โดยเฉพาะในยุคของโลกาภิวัตน์ในปัจจุบันนะคะ อาชีพต่างๆเนี่ยมีความสำคัญและมีความที่ไม่แน่นอนเยอะนะคะ เพราะว่ามีสื่อเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมาก ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับอาชีพในปัจจุบัน โดยปัจจุบันเนี่ยอย่างการเรียนการสอนของคุณครูก็ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทำให้ครูต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคโลกาภิวัตน์ค่ะ
อดีตผมเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็คือร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในสาขาที่เปิดในจังหวัดลำปางนะครับ ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนอาชีพมาเป็นครู มันก็มีหลายเหตุผลนะครับ เหตุผลแรกก็คือผมเรียนจบ จากสถาบันราชภัฏลำปางก็คือเป็น เป็นสาขาที่เกี่ยวกับสาขาวิชาชีพครูอยู่แล้วครับ ก็คือ ผมจบเอกการประถมศึกษานะครับ แต่ช่วงนั้นก็คือ สอบ สอบติดแล้ว แต่ว่าขึ้นบัญชีไว้นะครับ ขึ้นบัญชีไว้หลายหลายจังหวัดด้วยกันครับ แต่ว่าช่วงที่ที่รอ รอเขาเรียกบรรจุ ก็คือ เอ่อมันอยู่ในช่วงของ การว่างงานด้วยนะครับ ผมก็เลยไปสมัครเป็นพนักงานร้านเซเว่นนะครับ แตกต่างนะครับ การเป็นครู เซเว่นนะครับเซเว่น เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ครู เป็นครูมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เพราะ นอกเหนือจากการสอน เราก็ต้อง คอยห่วงใยเด็กนะครับ เด็กมีปัญหาอะไรทักทายเราได้หมดนะครับ แต่เซเว่นเราหมดกะ เราก็หมดความรับผิดชอบ แต่ความเป็นครูแม้ว่าจะหมดเวลาสอน แต่เรายังมีเวลาที่จะ แก้ปัญหาหรือให้คำแนะนำแก่ นักเรียนลูกๆที่เราสอนได้ ไม่มีจำกัดเหมือนกับเซเว่นที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ